เออว่ะมาแล้วว่ะ
เออเวลเวลแปดแล้วเวลแปดแล้ว เจอมอนป่าบ่อยจัด โอเคไปครับผม
ผมซื้อแล้วเออซื้อซื้อไอ้ที่จับม่อน
มา เข้าเมืองเข้าเมือง
โอ้โหครับแพงจัดไม่ซื้อ เก็บตังค์ไว้ก่อนแล้วกันฮิวไปฮิวเฉย
โอเค มาเข้าสู่เมือง ไอ้เชสมา เชสมา เชสมา เมืองนี้ ไป ไอ้แดงๆนี่โปเกมอนเซ็นเตอร์ใช่ไหมดิ
ๆไม่ใช่ ฟ้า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 ผมมาเซ็นเตอร์
อะ อ๋อฟ้าฟ้ามอนเซ็นเตอร์เหรอเนี่ย โอ้โห เพิ่งรู้เนี่ยอ้าวนั่นคุณ
ใช่
Saiber อยู่นั่นเหรอวิ่งไปไหนเนี่ย
ไปแล้วไปแล้ว quest quest อยู่ข้างหน้าฮะ ไม่ไม่ไม่ตามบ้านบ้านคนเนี่ย
โอเคไป อ๋อ เอาไหนไหนโปเกมอนเซ็นเตอร์เนี่ยไหนฟ้าฟ้า
ไปไปไปอีกหลังหนึ่งอ่ะ
ไหนเอ่ยอ๋อ
ไม่ไม่ไม่ไป
อยู่นี่
เห็นสัญลักษณ์ไหมเออนะฮะโอเคครับ
เห็นละเห็นละ เห็นละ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  โอเค <chuckles> ชินกับสีแดงไม่ชินกับสีน้ำเงิน <chuckles> โอเค มาวะอ้าวแล้วเราต้องไป รักษาตรงไหนเนี่ย ตรงนี้ใช่ไหม ตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
โอเค
แต่นั้นคนขายของฮะ
เอ่อ small โอ้โห มีอยู่ ไม่ซื้อดีกว่า ไม่มี โอ
<laughs> หนีออก้มาของไม่แพง
แพง แพงไอ้ตรงนี้คือ
โอเคครับเขาบอกว่าให้เราไป สำรวจป่านะครับผมไปหาไอ้สกิดนะฮะผมเออไอ้ตัวที่ว่าดักสกิดนะฮะ โอเคที่อยู่ในป่านะฮะเฮ้ยแมงมุม เฮ้ยแมงมุมแพ้น้ำแข็งนะเนี่ย
ไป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 
สบาย
มาเข้าสู่เกลฟอเรส ทำไมต้องมาตรงนี้ใช่ไหมเอ่ยคุณไคเบอร์เกลฟอเรส
ใช่แล้ว ครับไปหาโปเกมอนในตำนานที่อยู่ในป่านี้ฮะ
อ่า เอา เฮ้ยมอนตำนานเลยเลย
ใช่ฮะ
ว้าว อ่ะตอนนี้ผมมาเจอกับตำรวจแล้วก็เจอกับตาลุง
ตึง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 
เออทำอะไรต่อไม่รู้เลิกลากหมด โอเคป่ะ เออลุงบอกว่าให้ไป นั่นแหละตามคุณ Saiber ไป
เออวิจมารุช็อตมันช็อตมันเออ
โอเค
แช่แข็งแช่แข็ง
ไหนว่าอ๋อคุณ Saiber อยู่ตรงนู้นนั่นเอง
โดนมอนป่าดักอยู่ครับ
ไปไปไป อ๋อนู้นนู้นคุณ Saiber ไปนู่นแล้ว
ติดมอนป่าอีกแล้วครับ แคตตอนฮะ
<chuckles> โอเคว่ะเจอตัวเดียวกันเลย เจอแอดตอนเหมือนกันเลย
แคตตอนนะ
เจอแอดตอนเหมือนกันเลย
ช็อตมันช็อตมัน
โอเคไป คุณ Saiber ช็อตผมก็ปล่อยแสงใส่มันเฮ้ยตายเลยว่ะ โอ้โหเอาว่ะแสงเริ่มโหดละ
อี พีมันไม่แชร์อยู่แล้วนะฮะเออใช่ เล่นเล่นมอนตัวแรกได้ครับผมถ้าเรายังไม่ได้ซื้อ เอ่อ อี พี แชร์นะฮะ
<chuckles>
ไป
มา ไป ไป ไป
โดดโดดโดดอ้าว
โดด
โดนฮะโดนคนดักฮะ
เฮ้ย อ้าว โดนดักคู่เลย
ไป
เออ ก็ว่านึกว่าติดบั๊ก โอ้โฮ ตัวแรกมาเป็นอะไรเนี่ยเฮ้ยตัวอะไรวะเนี่ย
น้องทีวี น้องทีวี
ลับบี้ กับบี้
อุ้ยผมชนะธาตุด้วยครับ
โอ้โฮ ทำไมคุณ Saiber โชคดีจังเลย
ชนะธาตุแทบทุกตัวในป่านี้ฮะ
โชคดีจังเลย โอ้โฮ ต้องตี สอง ที
มี intimidate ด้วยอ่ะเออ
ตี สอง ที เปี้ยง โอเค เรียบร้อย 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 ชนะ
แคทตอนฮะ ยังตามมาหลอกหลอนอยู่จนถึงถนนหมายเลขสองเนี่ย
แคท แคทตอนเนี่ย เจอ เจอตลอด แคททอน
อือหือ
ไปชายไป เปี้ยงเข้าให้ โอเค เรียบร้อย โอ้โฮ แคทตอนนี้มันแพ้แสงก่อนนะ มันโดนดอกเดียวตายเลย ไม่ ไม่แพ้เลย ไม่แพ้ เอากลับ
อืม
อะไรอะ เอ้า มันมีสามตัวเหรอเนี่ย โอ้โฮ <chuckles> โอ้โห มีสามตัวเลย
อือหือ
เอาไปชายไป
skill ฝั่งนู้นมันไล่เร็วกว่า เขาเปี้ยงเดียวเนาะก็เราเอาหัวทิ่มแล้วก็เราไหลลงนะครับผม skill เรา skill effect ค่อนข้างเร็วกว่านะฮะเขาเขาเร็วกว่า แต่เรา super effective นะฮะผม
นั่นแหละ
<laughs> คุมอยู่
และ
ไปครับ เรียบร้อย
เรียบร้อยเวลเก้า ว้าว เวลเก้าแล้ว
เฮ้ยเขาตามทันแล้ว เอ้า
โอเค เรียบร้อย
Gale Forest ครับผมนะ มีฝนตกนะครับผม
เฮ้ย อะไรอะ ทำไมมันมืด
มีฝนตกครับ
มืดมนยิ่งนัก
ถ้าฝนตกจะมีม่อนเกิดแปลกๆละมั้ง เออ
เฮ้ย ว้าว
เดินไม่ได้ครับ ม่อนดักครับผม เดินได้ก้าวเดียว
เอาผมรอ ผมรอ เอาไปไป
อุ้ยฝนตกว่ะ เอาโดนอีกแล้ว
อ้าวเจอมอนดักอีก เจอ โอ้ยฝนตกด้วย
ไป
เจอกับแคทตอนอีกแล้ว
ฆ่ามัน
เจอแคทตอนนี่ดักตลอด เอาไปใช้ไปเปี้ยงเขาให้
อือหือ
นะ เรียบร้อย โอ้ยติดขี้ด้วย ว้าว โอเค เรียบร้อย
อือตือตือตือโอ้ฝนตก
ไป
ฝนตกแดดออกนกกระจอกเข้ารัง
ไปครับผม
ชีวิตก็เหมือนฝันใจมันสั่งให้ลอยบินไปเธอนี่ถ้าไม่ตายปิ๊บปุ๊บปุ๊บนี่
ไปครับผม
<laughs> อ้าวโดน
นี่ เอ้าผมก็โดน ไอ้ ไอ้แคทตอน โอ้โห แล้วถ้าจะ จะใช้ถ้าไม่ตายตาม โอ้โห ก็ไม่รอดเหมือนกัน เฮ้ย เอาว่ะ เออ มันลด defense อย่างเดียว
โคคูณโคคูณ
ตีไม่ตาย
เวลสิบละเวลสิบแล้วทุกคน หนีหนีหนีเวลหนีแล้ว
โอ้โห
ไปแล้ววิว
อีเวลสิบแล้วอ่ะ โอ้โห ไปไวมาก
โดนอีกแล้ว นะ
นี่รอดูผมรอดเอ้ยโอ้โหโดน
โคดุคเปีย
โดนหมดเลย เอาไป
เอาหัวทิ่มเอาหัวทิ่ม
ไปชายไปใช้ท่าชายไปส่องแสงไปอะไรเปี้ยงเข้าให้เรียบร้อย
อืม
โอเค ไปต่อ
ฟ้าบ
นี่ไป
ถูกปะวะไม่จะเจอปะวะ อุจูว่า
เฮ้ย
เรามาถูกทางปะวะ
เอาเจอโหเจอม่อนป่าที่หนีไม่พ้น
ติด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 คืนนี้หลอนแน่เลย
เออหลอนแน่นอน
ติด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 
โอเค ไหวอยู่เรียบร้อย โอ้โหดักไม่หนีไม่พ้นเออเนี่ยแหละหนีพ้นละไปไปต่อ
ออซัมออซัม
มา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 เอ้ยอันนี้รอด
เอ้ยเจอเจอน่าจะเป็นทางนี้น่าจะเป็นทางนี้แหละ ทางนั้นรู้สึกว่าจะเป็นเมือง เออเจอ cutscene แล้วครับ
มา
โอ้ดี
เนี่ย
นี่เหรอหินเหรอ
โอ้ my god
ที่เจ้าเจอแล้วหินอันแรกโอ้ใต้ต้นไม้ต้นนี้นะ เออเดี๋ยวลองเราลองจะสแกนดูก่อนนะ ปี๊บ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  อืม ออซัมดีมากเลยเฮ้ยนั่นมันตัวอะไรอ่ะ
ตัวอะไรเอ่ยเฮ้ย ครั้งคืออะไรอะเนี่ย
ดักสกิด
โอ้โห เอาว่ะ
ไป
ดัสคิด เอ้ยเอ้ยสงสัยแสงชนะว่ะเนี่ย
ฟูลี่
ไม่น่าชนะ
สเตลโอ้โหครึ่งหลอด
ไม่น่าชนะ
แคนนอตมูฟด้วยโอ้โหเวน
เฮ้ย ฮ่าฮ่า เรียบร้อย
โอ้เดี๋ยวก่อนนะ
เอาแล้ว
ช่องช่องช่องแชท
นี่มัน เอ้ยไอไอไอท่าไอของมันเนี่ยมันมันตีมันตีมันตีนี่ไม่เข้าวะเนี่ย
เอา จับไม่ได้นะท่านผู้ชมต้องชนะฮะ เราเราก็จะแพ้ไม่ได้เลยฮิวครับฮิว
<laughs>
ตีไม่ติดครับเราตีไม่โดนน่ะ
นี่ไง นั่นไง นั่นไงเอาแล้วธาตุน้ำแข็งโดน
เบนวิท ชิปหายแล้วสู้ไม่ได้ฮะท่านผู้ชม
ธาตุน้ำแข็งโดนครับผม
เบนวิทครับผมครึ่งหลอดฮะโอ้โหโคตรแรง
<laughs> เรียบร้อยผมชนะง่ายๆ <laughs> ธาตุมันตีตีแสงไอ้ยตีตีไลท์ไม่เข้าครับผม
โอ้โห
<laughs> ขึ้นเวลสิบเอ็ด
โอ้โห ผมตีมันไม่เข้าครับ
<laughs> เรียบร้อยคุณ Saiber โอ้ผมตีอย่างง่ายเลย
ไป สเตลโอ้โห
ว่าแล้ว
โฟลี่ฮะ โอ้โหครับมัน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 คืน energy ด้วย ผมยังไม่ถึงครึ่งหลอดเลยฮะ เฮ้ยคิคิดิคอนมาว่ะคิดิคอนมาว่ะโอ้ย
สู้ๆนะครับผม
เบนวิทนะผม
<chuckles>
แดงและเลือดแดงเลยโอ้โห
เรียบร้อยผมสแกนสแกน
โจม
หินเรียบร้อยละ
โจมตีช้ากว่าด้วยนะฮะ
เรียบร้อย
จะยาขวดที่สาม <laughs> ถ้าไม่ตาย
<chuckles>
กินยา
อ่าผมคุยคุยคุยผมคุยกับลุงแล้วนี่
เบนวิท
ผมคุยกับลุงเรียบร้อย
ไปเอาหัวที่มันสเตลโอ้โหเหลืองอีกแล้วโอ้โหติดชะงักโอ้โห
นี่ผมรออยู่นะเนี่ยผมรออยู่นะเนี่ย
ยาขวดที่หก
ผมรออยู่นะเนี่ย
<laughs> ไปสู้กับเทรนเนอร์ข้างนอกนู่นไปรอเลยสู้กับเทรนเนอร์ข้างนอกรอเลย ไปเก็บเวลไปเออ อย่าสู้อีกนานสู้อีกนานเออ
ไปแล้วไปสู้ สู้กับเทรนเนอร์ดีกว่าเทรนเนอร์ที่คุณ Saiber หลบมาเนี่ย <laughs> อยู่ไหนเออเทรนเนอร์อ่านี่นี่นี่หลบมาสองคนเดี๋ยวสู้รอครับผมสู้รอ
ฟูลี่เออ เนี่ยโอ้โหเสียยาไปห้าขวดอืมมาชนะละเออ
ตีมอนป่ารอแล้วเนี่ยตอนนี้เนี่ย <chuckles> เฮ้ยเจอตัวอะไรวะเนี่ยโอนูคอป คือตัวอะไรวะเนี่ยโอนูคอป เหมือนตัวตัวหอยอะไรแมลงหอยอะไรไม่รู้
หืม เอ้าแพ้เหรอ
เรียบร้อย
เอ้า ผมแพ้เฉยเลย
ฮะคุณ Saiber แพ้เหรอ
แพ้ได้ไงอ่ะ
<chuckles>
เอ้าเมื่อกี้หันหันหน้าจอไปแป๊บเดียวแพ้เฉยเลยนะฮะ
อ้าว
เออ
สังงั้น
ต้องเข้าไปสู้ใหม่เหรอเนี่ย
ไม่เป็นไรผมสู้ ผมสู้เทรนเนอร์รอ
เฮ้ยไปไปสู้ไปสู้เทรนเทรนเนอร์แล้วออกไปข้างนอกเลยเนาะเออนำไว้ก่อนเลยโอ้โหแพ้ได้ไงวะ ก็เมื่อกี้กำลังจะชนะไม่ใช่เหรอวะ
<chuckles> นะ ผมบอกแล้วว่าให้
ทำไมเด้งกับโปเกมอนเซ็นเตอร์ได้วะ
<chuckles> นี่มันต้องท่าแปลกๆแบบนี้มันถึงจะโหด
โอ้
เรียบร้อยเขาเรียกว่าไป
ก็เมื่อกี้กำลังจะชนะเออน่าจะโดนครี critical hit นะฮะท่านผู้ชม ดูไม่ทันนะ
ติดคลิติดคลิ
หันหน้าจอไปแวบเดียวเอ้า
<chuckles>
เอาตาย
<chuckles> อืม
โดนติดชะงักไปหลายดอกมากครับ
สงสาร
ยาแค่นี้พอไหมเนี่ยอันนี้ทุ่มทุ่ม เงินเอาไปซื้อยาหมดแล้วนะครับผม อาหารต้องจับม่อนเพิ่มเนี่ย
<chuckles> เอาแล้ว
เอ่อโอเคครับวิ่งนะครับ ตึงตึงตึงทำไมผมเห็นจอ
<chuckles> เออระวัง ระวังเดินผ่านผมน่ะ
นะ ทำไมผมเห็นจอจอฝั่งนู้นตัวหนังสือมันหายเป็นเป็นเป็นช่วงๆไว้
ระวังเดินผ่านผมน่ะ อา ไม่รู้เหมือนกันครับผม ไม่รู้เหมือนกัน
ทางนั้นทางนั้นเห็นเห็นเต็มใช่ไหม
เต็มครับผม เต็ม ๆ อุ๊ย มีตัว แมงมุม
อือหือ
แมงมุมแปลก ๆ แมงมุมมันท่าอะไรวะเนี่ย
โอ้เจอละเดินเดินสวนละเดินชวนละ
<chuckles> โดนสวนเรียบร้อย
เขาว่าถ้าเราเคยเจอไอ้ไอ้ตัวเมื่อกี้ครั้งเป็นเป็นครั้งแรกใช่ไหม
โดนสวนเรียบร้อย
ครั้งต่อไปเนี่ยมันจะออกมาเป็นโปเกมอนป่านะฮะ
อา
เออครับแต่ว่าถ้าเราไม่เจอก่อนเราจะไม่เคยเจอมันจะมันจะไม่ออกมาเป็นโปเกมอนป่าให้เราครับ
ไอ้ ไอ้คนนั้น
เนี่ยมันจะออกที่ที่ที่ป่าเนี่ยแต่ว่าโอกาสยากมากหนึ่งหนึ่งในหมื่นอย่างเงี้ยประมาณนั้นน่ะ นะ
โอเค ก็นี่ อ เออ เมื่อกี้หนีเทรนเนอร์มา สอง คน อาจำได้อยู่
อืม
หนีเทรนเนอร์มาสอง
ซึ่ง
คน
ซึ่งผมเคยมีโปเกมอนในตำนานตอนนั้นน่ะสองสองตัวนะฮะ
เฮ้ย
ผมเอาไปแจกน้องๆสองตัวแล้วนะครับผมนะไปดูในคลิปได้นะฮะ ในซีรีส์เมื่อประมาณปีที่แล้วนะครับผม อืดหลบครับ
เฮ้ย โอ้โฮ ไอ้นี่แม่งแพ้พืชจริง ๆ นะเนี่ย โอ้โฮ แม่งเทรนเนอร์ใช้พืช อุ๊ย ติดช็อต เฮ้ย พืชมันติดช็อตได้ไงเนี่ย โอ้โฮ พืชติดช็อตเฉย เอาแล้วไง
นั่นไงซันซันสปอร์สตันสปอร์ป่ะ
Stun Spore โอเคโอ้
เออ
ติดคริเรียบร้อย
ไปไปสู้
เออโดน Stun Spore
ใหม่ครับท่านผู้ชม
<chuckles> มารอ รอ รอ ไอ้ แอนซี
ไปสู้เทรนเนอร์ให้หมดเลยนะ
โอ้โฮแปลว่าไอ้ตัว ไอ้ตัวแสง ไอ้ตัวแสงตัวนี้เนี่ย ถ้าโดนพืชเนี่ย เท่งทึงเลยเนี่ย
อือหือ
แสงแมลงด้วยมั้ง แสงแมลง เฮ้ย แมลง แมลงไหวอยู่ แต่พืชไม่ไหวเลย
เมื่อกี้ติดชะงักแบบ เยอะมากเลย ติดชะงักไปประมาณสี่ทีได้เห็นจะได้ฮะ มันโดนความมืดครอบงำ
โอ้ โอ้ ติดช็อต ติดช็อต แย่แล้ว
เอาใหม่ฮะ ไป
เฮ้ย <chuckles> เฮ้ย ติดคริ โอ้โฮ เกือบโดน โอ้โฮ
สเตล
มาแล้วโอเค
บัน
เรียบร้อย
เพิ่มมารี defense เอ้าเป็นท่าที่เพิ่ม defense เหรอไง
โอเค
เบนวิท
จบ
ห้าม critical นะ เออ
เอ ไอเทม
โอเคครับ ยามีสามขวดครับผมเนี่ย ชนะน่าจะไม่ได้นะเนี่ย เออ
ไอ้ยา ยาแก้ชาดิ มันต้องไปหาจากไหนอะเนี่ย
เออ แม่เดินกลับไปฮิวเถอะ มัน มัน มันยังซื้อไม่ได้ตอนนี้
อ๋อ เดินไป heal โอ้ เราเดิน
โอ้โห ติดชะงักครับ น่าจะสู้ไม่ไหวฮะนะผม
ตาย
<laughs>
ตายแล้ว หลงทาง
โอ้โห
<chuckles>
หลงทางเสียเวลาหลงกายาเสียใจเธอนะฮะ
โอ๊ย แย่แล้วติดช้าแบบนี้โอ้โห
กาดนะผมมาครับ ฟูลี่ฮะ
สงสัยต้องหนี ต้องหนีก่อนครับผม ต้องหนีก่อน <chuckles> ต้องหนีก่อนครับผม เฮ้ยสงสัยต้องไป
โอเค
ฮิวมอน
ฟื้นเลือดก่อนครับ
เฮ้ย ใช่ทางนี้ป่ะเนี่ย
ถ้าเกิดว่ายาหมดชุดนี้นี่ผมยังไม่น่าจะชนะได้นะฮะ
เฮ้ย อ้าว ตายละ หลงทาง
เบนวิทครับผมเมื่อกี้โดนคีที่คอนแน่เลยเมื่อกี้เลือดเต็มอ่ะหันดูทีเอ้ากลับเด้งไปโปเกมอนเซ็นเตอร์เฉยเลยฮะ โอ้โหคิริคอนอีกแล้ว
นะเอายิงนะ อ๋อ เดี๋ยวไอ้ตรง ไอ้ข้างหน้ามีเมืองไหมคุณ Saiber
มีฮะ
โอเค จัดไปไปตรงนู้นดีกว่า
ผมโดนคิริคอนอีกแล้วครับท่านผู้ชมครับ
<chuckles> จะรอดไหมเนี่ยคุณ Saiber
สู้ไม่ไหวแถมบอลโดนคิริคอนอีกอ่ะ
<chuckles>
สเตลครับผมโอเคได้อยู่นะ ติดชะงักด้วย
อ่ะ
ฟูลี่ครับอืออ่าได้แล้วฮะท่านผู้ชม
โอ้
ไม่ใช่ว่าเด้งกับโปเกมอนเซ็นเตอร์อีกนะ เมื่อกี้เกิดชนะละเออเด้งกับโปเกมอนเซ็นเตอร์เฉยเลยนะ
<chuckles> น่าสงสาร โอ้เจอเทรนเนอร์ดัก โอเคมามาสู้กัน มาเทรนเนอร์ โอ้อย่าเจอพืชนะ เออยังดีเจอนก เจอแค่นก
จริงๆแล้วหลังจากที่เราชนะตรงนี้ได้เนี่ยเออ นะฮะ
<chuckles> เฮ้ย ติดช็อต โอ้โห
Loomian วัส
ถ้า ผมว่าต้องจับโปเกมอนนกสักตัวนึงแล้วมั้งเนี่ย เจอนกเนี่ยจับเลย จับเอามาชนะพืชหน่อย
เออผมว่าจะจับเหมือนกันฮะ ตัวเดียวสู้ไม่ไหวก็ใช้หลายๆตัวลุมแม่งเลยฮะ
โอ้ย
โอ้ฮะทำไมตะลุงนี่คุยพูดเยอะจังเลยเนี่ย
เอ๊ะ
เหมือนตะลุงที่ออกทีวีบ่อยๆเลย
<chuckles> ลุงคนไหนเนี่ย
เออ
สงสัยจริง
ที่ออกช่วงช่วงเย็นน่ะเออ
<chuckles>
ไปนะครับผมนะเรียบร้อยครับ เขาบอกว่า Quest Challenge to City Battle Teach นะครับผมน่าจะไปสู้ยิมเลยนะครับผม Quest ต่อไปนะฮะ
โอ้ตียิมเลยเหรอเนี่ย ขอให้เป็นยิมที่แสงชนะแล้วกันนะ
ตื้อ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 
<chuckles> เรียบร้อย ชนะครับผมชนะไอ้เจ้าหนู โอเค
เดี๋ยวก่อนนะเลือดเลือดเราไปเยอะไหม เออเออเราหลบแล้วกันนะฟึบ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 เข้าเมืองแล้วครับ
แซงเลยอ่ะ
แซงแล้วเออ
แซงเลยอ่ะ
ไปฮิวดีกว่า
แซงเลยอ่ะ
คือเมื่อกี้ทุ่มทุ่มสุดตัวซื้อซื้อซื้อยาหมดเลยนะฮะ
โอ้เข้าเมือง
เพื่อไปสู้ไอ้ตัวนั้นน่ะ อือหือ
เชสมาทาว อ๋อ เชสมาทาวมันก็เอาเมืองเดิมไม่ใช่เหรอ
ก็ใช่นะ
อ๋อนี่กลับมาทางเดิมปะเนี่ย
ใช่แล้ว
ที่ โอเคป่ะฮิวมอน
โอเคครับ ทางต่อไปนะไปทางไหนเอ่ย เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบอกก่อนเดี๋ยวบอกก่อน ออกมาเร็วออกมาเร็ว เดี๋ยวบอกก่อนเดี๋ยวบอกก่อนมานี่มานี่ตามมาตามมา
ไหนเอ่ยไหนเอ่ย ไหนนะนี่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 
ตามมาตามมาตามมาทางนี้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  นี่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 ร้านสตาร์บัค เข้าไปเข้าไปผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการ
เฮ้ย <giggles>
คุยคุยกับตะลุงคุยกับตะลุง
ไอ้จัดไป
จะได้กาแฟมาแก้วหนึ่ง
ว้าว โอ้โหได้กาแฟจริงด้วย
อ่าแล้วกดกดเปิดเปิดกระเป๋ามา
เปิดกระเป๋า
อ่าแล้วก็กดไอ item give ให้กับม่อนเรา
กระเป๋ากดตรงไหนเนี่ย
อ่าสีสีเหลืองๆข้างบนอ่ะ
สีเหลืองๆอ๋อโอเคสีเหลืองๆข้างบน
อ่านั่นแหละ
แล้วก็
แล้วก็ช่อง item อันน่ะเออ give
นี่ใช่ไหม
give ให้
Give ให้อ่า
เออเวเวลาเวลาต่อสู้เอ็นเอ็นเอเนจีจะเด้งทุกๆ
โอเค Give ให้
turn เลยขี้โกง item ขี้โกง
ว้าว
เออ item ขี้โกง
โอเค เอาไปไหนต่อแล้วนี่
อ่าเฮ้ยเป็นไหนต่อวะเนี่ยเออนั่นไง
ไปไหนต่อแล้วนี่
ถนนหมายเลขสองป่ะ
เอาวิ่งยังไงเนี่ยนี่ผมเพิ่งรู้เนี่ยว่ามีวิ่งได้ด้วย
เอากดปุ่ม shift ปั๊บปุ่ม shift
อ๋อ shift
ปุ่ม shift ครับปุ่ม
อ้าว
shift อ่ะฮานี้ฮานี้ฮานี้
ต้องไม่เป็น shift อีกข้างหนึ่ง โอเค ไปโอเค shift อีกข้างหนึ่งจริงด้วยไปไปครับผม เฮ้ยอ๋อนี่คือยิมเฮ้ยใครออกมาเนี่ย
เจอเจอชาวแก๊งชาวแก๊ง
ใครล่ะเนี่ยออกมา
นี่คือของเพื่อนเราที่จะออกเดินทางมาด้วยกัน
อืม
คนนี้ชื่อลูคัสแล้วก็ลูซี่แล้วก็ Loomian Legacy โอเคนะ
<chuckles> เอ๊ะทำไมมันรูหมดเลย ไปครับผม ไปเข้าไปที่อาคาร เจอกับอะไรวะเนี่ย โรงเรียนเหรอ
อืม คราวนี้จะได้รู้สักทีว่าท่าแสงชนะอะไรลองไปศึกบอกถามครูดู
เออลองถามครูดู อ่ะถามดิ อะไรเนี่ย
โอเค มาละ
เห็นบอกเลย
อืม
เราต้องออกไปสินะ
ออกไปละ
ออกไปสินะ
เฮ้ยร้านร้านตู้น้ำมันเนี่ยซื้อได้ไหมไม่ได้
ไปครับผม
วันนี้ครับ ที่นี่คือถนนหมายเลขสอง
For you. All the times with you, they just fly by. All the memories pop up on my timeline. Change your colors on me like you're tie-dye. Got me falling for you, I ain't took a skydive. See you in another dimension. Can't sleep on my nights restless. Baby girl, you were my best friend, best, best friend. Every little thing you do, it gets me thinking. Buy another shot, you got me drinking. Girl, you shut me down and there's no witness. Got me in my feels, she would never listen. All the alcohol is in my liver. I guess I lost and you're the winner. Missing your touch, you were a good kisser. I was born to sing, but now I'm a sinner. Falling, falling for you. For you, for you. Falling, falling for you. For you, for you. Falling, falling for you. For you, for you. Falling, falling for you. For you, for you.